สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพีชเช่นเคยนะวันนี้นะครับผมมีรถยนต์มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับก็เป็นรถเก๋งนะครับของค่าย Honda นะคันนี้นะครับก็เป็น Honda City นะโมเดลปี 2016 นะครับที่สำคัญคันนี้นะครับไมล์ใช้งานเพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะคันนี้เป็นรุ่น 1.5 SV นะในเรื่องของความสวยความงามนะครับผมการันตีไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าสวยงามนะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับออปชั่นต่างๆเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปไล่เรียงกันนะครับตั้งแต่ด้านหน้ากันไปเลยนะครับให้ละเอียดกันไปเลยนะตามผมไปดูครับ ดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับ Honda City ปี 2016 คันนี้นะครับเป็น 1.5 SV นะก็เป็นตัวท็อป นะสำหรับคันนี้นะก็เป็นตัวท็อปนะครับในส่วนของออปชันด้านหน้านี้ก็จะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนักนะครับ สำหรับปี 2016 ก็จะมีในเรื่องของ ไฟตัดหมอกนะที่ได้เพิ่มมานะครับสำหรับตัวท็อปเลยก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกนะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเป็นออปชันด้านในและก็ด้านนอกนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ ท่านผู้ชมดูนะครับไปเรื่อยๆนะ คันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะ เป็นสีขาวมุกใหม่เนี่ยใช้งานมาเพียงแค่ 72,000 โลนะครับ 72,000 โลเอง วันนี้ก็เปิดอยู่ที่ราคานะครับอย่างที่กล่าวมา 465,000 บาท นะครับ 465,000 บาทนี่ได้สภาพแบบกิ๊กเลยนะครับ ตัวท็อปด้วยนะมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้ก็จะได้แม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับเป็น แม็กสีเทาปัดเงานะครับก็เป็น two-tone นะ ให้อารมณ์ความสปอร์ตนะ ดอกยางนี่ก็ประมาณ 90% นะครับสำหรับคันนี้ นะก็ใช้ได้อยู่นะครับดอกยางก็ประมาณ 90% นะ เวลาวิ่งนี่สวยมากนะเวลารถวิ่งเนี่ยแม็กลายนี้นะครับมันจะ ดูแล้วมันดูดีดูสวยอะ่ะเวลาวิ่งนะคันนี้เวลาวิ่งนั้นแม็กดูสวยงามมากลายนี้นะดูแข็งแรงนะครับระบบเบรกนะครับคันนี้ได้เป็นดิสเบรกหน้านะดัมเบรกหลังนะครับมาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยติดตั้งมาที่กระจกมองข้าง นะเป็น LED แล้วนะ อันนี้เป็น LED แล้วนะครับส่วนกระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับพับไฟฟ้าและก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคันนี้นะดูนะครับติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะรอบคันนะครับติดตั้งฟิล์มให้รอบคันแล้วนะ อันนี้นะครับ มีในส่วนของ กันสาดข้างมาด้วยนะครับทั้ง4ประตูเลยนะครับตรงรุ่นตรงยี่ห้อนะครับ All New City เลยคันนี้ ในส่วนของมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะ พร้อมเบ้ารองกันรอยแบบโครเมียมด้วยตรงรุ่นนะครับ City เห็นไหม ดูดีดูสวยงามเลยนะครับมีระบบ smart key มาด้วยนะครับ smart entry ด้วยนะครับเป็นกุญแจ keyless อันนี้นะไล่มาถึงด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นดำนะ ก็ยังเป็นดำอยู่นะครับดูนะครับเหลี่ยมสันคมกริบเลยนะครับบางเฉียบ รับประกันนะครับคันนี้สีขาวมุกคันนี้นะครับ สีเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันนะ ไม่มีร่องรอยการทำสีเลยดูนะครับนะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับออปชั่นมีสปอยเลอร์มาให้นะติดตั้งไฟเบรกดวงที่3มาให้ที่สปอยเลอร์ด้วย นะ แต่ตามรุ่นเขาก็จะมีไฟเบรกดวงที่3อีกนะที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับนะเป็นซิตี้แต่คันนี้ก็ มีในเรื่องของสปอยเลอร์สปอยเลอร์นี่ก็เป็น ติดตั้งนะไฟเบรกดวงที่3มาให้นะดูสปอร์ตนะ โลโก้นี่จะเห็นได้ว่าได้โลโก้แดงมาทั้งหน้าหลังเลยนะครับเป็น Honda แดงนะ ได้มาทั้งหน้าหลังเลยนะครับมีออปชั่นเรื่อง กล้องถอยนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะกล้องถอยมาด้วยอันนี้กล้องถอยนะ และยังไม่พอเนี่ยยังได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ด้วยเห็นไหม เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของ ไฟทับทิมนะ ไฟทับทิมก็ติดมาให้ด้วย เห็นไหม ไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับเป็นแบบ shark fin เห็นไหม ดูสปอร์ตนะครับนะ สีขาวมุกท็อปสุดเห็นไหมสวยงามเลยคันนี้นะครับสภาพภายนอกนะการันตีให้เลยนะคันนี้ตัวบอดี้โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสำหรับรถที่ทางเรานำเข้ามานะ ก่อนนี้ก็รับประกันนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะซิตี้เนี่ยกว้างไหมนะครับเปิดที่นี่ได้นะเปิดที่นี่ได้เปิดที่รีโมทได้แล้วก็ เปิดที่คอนโซลด้านหน้าได้ อันนี้นะ เปิดได้3ที่เลยนะครับเปิดได้3ที่นะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเห็นไหม ห้องเก็บสัมภาระ มีเรื่องถาดรองกันเปื้อนมาให้ด้วย กิ๊กเลยนะครับสวยงามดูนะครับ ด้านนะมียางอะไหล่ด้วยเห็นไหม มียางอะไหล่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบ นะครับ เดิมๆนะ เดิมๆเลย นะครับ ไอตัวนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันคืออะไรอันนี้มันคือตัวพับเบาะนะอันนี้มันคือตัวพับเบาะนะครับ คือรุ่นนี้เขาสามารถที่พับเบาะแถว2ได้ พับเบาะผู้โดยสารได้เอาง่ายๆนะแต่เราต้องมาดึงสลักตัวนี้ นะครับ ในเรื่องของมิตินะครับ ห้องเก็บสัมภาระ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวว้าวเลยนะครับอันนี้ว้าวได้เลยนะกว้างมากลึกมากนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะแน่นอน นะเก็บสัมภาระได้เยอะแน่นอนมุมกล้องนะครับอาจจะ แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขออภัยนะครับมุมกล้องแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะดูนะครับทุกมิติอื่นๆรูปนะครับก็ add ไลน์ผมมาได้ก็แล้วกันนะอันนี้ผมให้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดู ในส่วนของออปชันด้านในกันดีกว่านะไปดูออปชันด้านในกันดีกว่านะครับ เขาเป็นระบบนะกุญแจ smart key แล้วอันนี้นะสามารถกดนี้ก็เข้าได้เลยนะครับกดล็อกกดเปิดได้เลยนะ มาดูในส่วนของออปชันด้านในจะแคบหน่อยนะ ภายในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำเนี่ยแผงประตูนะครับมีการหุ้มหนังมาให้ด้วยนะเห็นไหม ตรงแผงผิวสัมผัสเนี่ย นะครับดูดีเลยนะครับเป็น สีเงินเมทัลลิกนะดูทั่วฐานพวกอะไรเนี่ยแล้วก็มือเปิดนี่ก็จะเป็นสีโครเมียมด้วยนะครับมีกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้มีล็อกกระจกแล้วมี central lock นะแล้วก็ช่อง เก็บ ขวดน้ำแก้วน้ำวางแก้วน้ำต่างๆนะ ติดตั้งลำโพงนะครับ ค่อนข้างดูดีดูสวยงามนะครับ Honda นี่การจัดการภายในโดยเฉพาะ City เนี่ยการจัดการภายในดูเรียบร้อยดีอันไหนนะ สวยงามดีนะครับมี โหมด traction มาให้ด้วยนะครับการ control นั่นก็คือช่วยในการป้องกันการลื่นไถลของรถแล้วก็โหมด Econ นะมีโหมด Econ มาให้แล้วก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าอันนี้ ก็เป็นตัวท็อปเนาะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แล้วนะ เป็น multifunction แล้วนะครับทรงสปอร์ต3ก้าน DV shape เลยเนี่ยสวยงามนะครับฝั่งนี้นะครับควบคุมในเรื่องของ ลดเสียงเพิ่มเสียงวิทยุเครื่องเล่นนะครับ ฝั่งนี้ควบคุมในเรื่องของ Cruise Control เห็นไหม มีนะครับในเรื่องของ Paddle Shift มาให้ด้วยนี่ ขับขี่สนุกสบายแน่นอนเลยสนุกแน่นอนเลยสำหรับวัยรุ่นนะ ขับขี่สนุกแน่นอนเลยนี่โหมดตัวนี้เป็นปุ่มวางสายนะครับวางสายรับสาย นะเดี๋ยวผมจะ เปิดหน้าจอให้ดูนะคันนี้ ดูนะครับภายในหน้าจอล้ำสุดนะ สวยงามเลยนะครับสำหรับ City ตัวท็อปเนี่ยมี หน้าจอเป็นเรืองแสงด้วยนะครับ เรืองแสงสีฟ้าสวยงาม นะ ดูเลขไมล์เห็นไหมเลขไมล์ 70,000 เองนิดๆนะครับปี 2016 เดิมๆนะครับ สภาพสวยๆเลยคันนี้ผม นำเสนอได้เลยนะครับสำหรับ สาวก Honda คันนี้นะครับถ้าใครนะครับเป็นสาวกของ City อยู่แล้ว โฉมนี้ น่าเล่นนะโฉมนี้น่าเล่นนะครับ ปี 2016 คันนี้ราคาได้ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปๆเลย 465,000 เองนะ สภาพเนี่ยยังกิ๊กเลยนะครับต้องบอกว่ากิ๊กเลยนะ มีในเรื่องของเนี่ย เห็นไหม Engine Start ด้วย แอร์เป็น Air Auto นะครับนะ Air Auto มีไล่ฝ้าหน้าหลังเห็นไหมจอนะครับก็ทำงานร่วมกับนะครับลิงก์กับกล้องมองหลังนะยังมีทั้งจอนะยังมีทั้งเซ็นเซอร์ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนอันนี้นี่นะ นี่ด้านล่างเลยนะครับ Power Outlet นะ HDMI ด้วยมีช่อง USB นะคือวันนี้ไม่จำเป็นแล้วต้องใช้แผ่น CD เลิกไปแล้วนะครับไม่ เก็บวุ่นวาย นะครับเชื่อมต่อระบบโทรศัพท์นะครับ Android ได้เลยสบายๆนะครับ นะ เกียร์อัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัตินะครับนะมีช่องที่จะ ชิปเกียร์ก็ จอดแปะได้อันนี้นะครับเบรกมือตรงนี้นะเป็นเบรกมือนะครับแบบ นี้นะสวยงามนะครับ เบาะนะครับหุ้มหนังนะนั่งแล้วสบาย นะเบาะหุ้มหนังสีดำนั่งสบายมากคันนี้ต้องบอกว่านั่งสบายเบาะนุ่มนะครับไม่ใช่นุ่มย้วยนะนุ่มแน่นอันนี้บอกเลยผมนั่งแล้วดู นุ่มแน่นนะครับให้อารมณ์ที่ สปอร์ตนะให้กระชับดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ รองนะที่รองศีรษะอันนี้ก็ตำแหน่งดีสวยงามนะครับใช้งานได้ดี นะ ผิวสัมผัสด้านหน้าเนี่ยนะครับ ทำมาดีนะทำมาดีทำมาหรูหรานะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกพรีเมียมพวกเนี้ยนะครับ คือ Honda นี่ค่อนข้างที่จะออกแบบมา ค่อนข้างล้ำค่อนข้างทันสมัยเอาง่ายๆนะ Honda นี่เขาทำมาดีนะครับทำมาสวยล่ะคือ ไม่รู้ล่ะสวยไว้ก่อนล่ะอ่ะนะ แต่เรื่องคุณภาพเขาไม่ได้ด้อยนะ Honda นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่นิยมมากแล้วก็ใช้ได้ดีใช้ได้ทนมากนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS นะระบบ VSA ต่างๆนะเขามีมาให้พร้อมนะครับตอบโจทย์ได้ในการใช้งานด้านบ้านเรานะครับก็ในเรื่องของการใช้ความเร็วก็สบายๆอันเนี้ยช่วงล่างเขาดีมากนะครับต้องบอกงี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ด้านหลังเขาดีกว่านะ พาไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับ อันนี้ผมดับเครื่องก่อนนะ ก็กดอันนี้ดับเครื่องไปเลยนะครับไป ง่ายสะดวกสบาย นะครับสะดวกสบายมากนะ มาดูในส่วนของด้านหลังเขา เนี่ย ที่ว้าวมากๆเลยคือเบาะก็พับได้ เบาะสามารถที่พับได้นะครับนะพับได้เลยนะครับ ก็ 60-40 นะ ก็สวิตช์ ที่กดอยู่ฝาท้ายนั่นแหละนะครับ นะก็พับได้อย่างที่ผมบอกนะ 60-40 นะ ที่ว้าวสุดก็คือเวลานั่งเบาะข้างหลังเนี่ย legroom นะดู legroom นะครับเหลือเยอะเลยผมสูง175นะ โอ้สบายนะครับ ท่านผู้ชมดู headroom ผมนะ เหลือเยอะไหม องศาได้พอดีสบายๆนะครับองศานั่งนี่โอ้ คือนั่งอย่างเงี้ยมีหลับนะสบายมากและเบาะเนี่ย นะเบาะนี่ต้องขอโทษทีนะเบาะนี่นุ่มมากนะครับเบาะมีขนาดใหญ่ นะนุ่มนั่งสบายองศา ของพนักพิงหลังเนี่ยได้ตำแหน่งพอดีโทนสีดำนะครับ ช่วงล่างแต่ด้านบนนะให้โทนสีอ่อนๆอันนี้ไม่ คือนั่งไกลๆแล้วไม่รู้สึกอึดอัดสายตาแน่นอนนะครับ นะด้านหลังยังไม่พอนะยังมีช่อง power outlet มาให้ด้วยนะ ดูนะครับ2ช่อง นะแล้วก็ยังที่วางของกระจุกจิกด้วยเนี่ย พื้นนะครับ มีพรมเข้ารูปให้ นะเต็มรูปแบบเลยนะครับเต็มรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้าน หลังนะเต็มรูปแบบเลยแบบนี้เลยนะครับนะงามๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ต้องบอกงี้น่าใช้นะครับคุ้มค่ามากคันนี้นะครับสวยงาม ปี 2016 ราคา 465,000 ไม่อยู่ที่ 70,000 นะ สภาพแบบนี้นะสุดยอดนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของความเดิมนะครับภายในห้องเครื่องเขานะครับ นะเดี๋ยวตามไปดูครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่อง ดูนะครับนะด้านข้างเนี่ยแก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะ เดิมน็อตเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะดูนะครับน็อตฝากระโปรงนะ ดูฝากระโปรงนะครับ สติ๊กเกอร์มก. นะ Honda นะครับแท้นะไม่ว่าจะเป็นไอ เรียกอะไรบาร์โค้ด เนี่ย นะบางท่านบอกว่าเฮ้ย ดูรถดูฝากระโปรงแท้ไม่แท้ดูบาร์โค้ดเลยอันนี้ก็มีส่วนนะแต่ถ้ามันไม่ร่อนไปก่อนนะนี่ก็ เนี่ยของเราก็มีให้ดูได้นะครับ แห้งๆเลยนะครับดูเครื่องนะแห้งๆเลยนะครับนะแห้งๆเลยไม่มีเยิ้มไม่มี รอยแตกของรั่วซึมของน้ำมันใดๆเลยนะอันเนี้ยรับประกัน นะท่านผู้ชมก็เข้ามาดูรถจริงได้นะครับมาสัมผัสได้มาทดลองขับก็ได้นะครับนะช่วงล่างเป็นไงเครื่องเป็นไงนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ไหม นะ เป็นเครื่องยนต์นะครับ iVTEC 1,500 cc 117 แรงม้านะมี ในเรื่องของ Pedal Shift มาให้ด้วยอันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับสำหรับวัยรุ่นหรือว่า กลุ่มวัยทำงานนะ ที่เป็นสาวก Honda นะครับขับขี่สนุกแน่นอนนะในเรื่องของความทนทานความประหยัด Honda มีให้เห็นนะครับในเรื่องของอะไรเรื่องศูนย์บริการ ต้องยอมรับ Honda เหมือนกันนะครับไม่ได้น้อยหน้าเลยนะ ต้อง Honda นี่ก็ต้องเป็นแบรนด์ที่แบบ ในบ้านเรานิยมมากนะครับและสวยๆอย่างเงี้ยนะผมขอนำเสนอไว้พิจารณา1คันนะครับ ครับหลังจากที่ได้ดูรีวิวกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะและก็ออปชั่นต่างๆที่ได้มาใน Honda City คันนี้นะถูกอกถูกใจบ้างหรือไม่นะครับความสวยความงามอันนี้ผมการันตีให้ได้เลยนะครับว่า 100% นะครับนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะลูกค้าคนไหนนะครับสะดวกที่เดินทางเข้ามาดูรถจริงได้นะครับก็เดินทางเข้ามาดูได้เลยนะครับที่ถนนเสรีไทยนะครับถนนเสรีไทย 95 นะครับของเราติดถนนใหญ่เลยนะครับเยื้องๆโรงพยาบาลเสรีรักษ์ด้านหลังผมมีนะก็เดินทางเข้ามาได้นะครับอีกสาขาหนึ่งของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นสำนักงานใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับเป็นถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ 68 แยก 1 นะครับอันนี้ก็เข้ามาดูรถรุ่นอื่นนะครับดูรถรุ่นอื่นได้สนใจรุ่นอื่นก็เข้ามาดูรถรุ่นอื่นได้อันนี้เราก็มีรถมากมายนะครับ300-400 คันให้ท่านได้เลือกมีทุกรุ่นทุกยี่ห้ออันนี้ก็เข้ามานะครับสอบถามกันได้นะสุดท้ายนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆของทางเพชรยนต์นะวันนี้นะครับก็ฝากเจ้า Honda City นะครับ 1.5 SV คันนี้สีขาวมุกสวยๆคันนี้ไว้1คันนะครับไปพิจารณาก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ